สมานทัวร์ครับ เราอยู่ที่นี่ฮะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ครับ จังหวัดปราจีนบุรี ตรงข้ามนี้ก็เป็นวัดต้นโพธิ์ครับ ที่จอดรถทางด้านนี้ ใหญ่เลยนะ เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูข้างในฮะ วิหารหลวงพ่อแสง สร้างเมื่อ2535ครับ วิหารหลวงพ่อแสงครับ มีเสียงเซียมซีด้านนี้ หลวงพ่อแสง สาธุสาธุสาธุครับ โอ้ยน้ำใสเลยครับเนี่ย
ไม่ต้องไปก็ได้นะไม่ต้องไป
คาถาบูชาพระอุปคุต นี่ มีปลาด้วยนะเนี่ยมีปลาป่ะเห็นปลาป่ะ
มีแต่ตัวมันเล็ก
เนี่ยปลาตัวน้อยปลาสอดป่ะ เนี่ยพระอุปคุตครับ
ไปบอกพ่อหน่อย
อ๋อ
ไม่เอาไป ฮะ พ่อ ขับรถไปไม่ให้ดู
ไหว้พระตรงนี้ฮะ
ไม่ให้ดู ไม่ให้ดู
นี่ฮะดอกไม้บูชาพระตรงนี้ฮะ
ไม่ให้ดู
ปิดทองตรงด้านนี้ฮะ คำบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ครับ วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เป็นต้นโพต้นแรกที่นำเข้ามาปลูกในดินแดนสยามนะฮะ ราวปีพ.ศ. 500เป็นหน่อเดียวกับพระศรีมหาโพธิ์ตอนที่ตรัสรู้พุทธคยาประเทศอินเดีย ประมาณปี500นะฮะที่นำมาปลูกครับเนี่ย โอ้โห แต่ว่าดูแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ครับ แต่เป็นลักษณะของเก่าแก่ ผู้บริจาคดอกไม้นะธูปเทียน อันนี้เป็นตีระฆังครับ ทางด้านซ้ายมีห้องน้ำฮะ วันนี้ก็ทำสวยเลยนะครับเนี่ย จะพาเดินชมสักรอบฮะ อากาศร่มเย็นมาก ก็สร้างล้อมรอบเลยเนี่ยสวยมาก ศาลเจ้าพ่อต้นโพทางด้านนี้ฮะ ข้างในเป็นทุ่งนาแล้ว ต้องใช้ไม้ค้ำไว้ฮะ บางกิ่งก็อาจจะ หักนะ ครับ แต่ว่าก็ใหญ่นะฮะ ถือว่าใหญ่ ฝั่งนู้นเป็นวัดต้นโพ นะครับอันนี้ฝั่งตรงข้าม มีกำแพงด้วยฮะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆครับ นี่ก็มีเปิดน้ำตลอดแล้วนะ จะกั้นเขตไม่ให้เข้า ไม้ค้ำโพ ไม่ได้ยาวเหมือนนี่ น่าจะเก่าแก่มาก ค้ำไปตลอดทุกเสาเลย เหมือนโทจะล้มมา
ปางช้างอ่ะเรียกเหรอ พเนียงเหรอเรียกนะ
ค้ำไปเลยเนี่ย มันเริ่มจะนั่นเลยนะ นี่มีรากเกาะแล้วเนี่ย
อันนี้นี่เขียนว่าตั้งแต่พศ
บริเวณด้านนอกครับเนี่ย ดูเลยข้างในนอกเป็นทุ่งนาเลยนะครับเนี่ย พามาดูบ่อน้ำด้านนอกครับ โอ้โห ดูฮะ เป็นบ่อ มันบ่อเก่าแก่เลยนะเนี่ย ประมาณนี้ฮะ ต้นศรีมหาโพธิ์ นะปราจีนบุรีทีนี้ก็ทำสวยเลยฮะ เป็นสถานที่ที่เงียบสงบร่มรื่น นะครับใครผ่านมาแวะมาฮะมาชมฮะ